ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวครีม White Moisture Creamer Creamy Cream ค่ะ ของ Pro You นะคะ นี่ค่ะ เป็นหลอดสีน้ำเงิน ของยี่ห้อของ Pro You นะคะ ของเกาหลีค่ะ อันนี้เป็นครีมทาหน้า เนี่ยค่ะ อันนี้ซื้อมาสองร้อยกว่าบาทค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูครีมข้างในนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาบอกว่าให้เอาเกลี่ยให้มันเป็นน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยทานี่ค่ะ พอเกลี่ยเกลี่ยเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแตกตัว แตกตัวออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยทาเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าค่ะ เหมือนมันจะแตกตัวออกมาเป็นน้ำน้ำอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นอ่านใน ใน Google เขาบอกว่ามันก็ใช้ดีอยู่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นขาวๆขึ้นมาหน่อย แต่นี้มันน่าจะบำรุงได้ด้วย หน้ามันจะเนียนขึ้นนะคะ เนี่ย อันนี้ทานะคะ อันนี้ไม่ได้ทา เนี่ยค่ะ มันก็จะขาวขึ้น ใน Shopee ก็มีขายค่ะ ลองซื้อมาใช้ดูกันนะคะ นี่ค่ะนอนค่ะ จบการรีวิวแค่นี้นะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ